วันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการเซ็ตMi Stick ในรถนิสสันเทอร่ากันนะคะ ว่าติดตั้งง่ายขนาดไหนค่ะ ค่ะ วันนี้เนี่ยอยู่บนรถนิสสันเทอร่ารุ่น VL นะคะ รุ่นที่มีหน้าจอในแถวตอนที่ 2 นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเซ็ตMi Stick ตัวนี้นะคะ ในกล่องเขาก็จะมีมาให้แบบนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาแกะให้ดูค่ะว่าภายในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยตั้งแต่เริ่มแกะกล่องนะคะ สิ่งที่ได้มาก็จะมีเป็นจอยเป็นรีโมทนะคะ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีตัว hub นะคะสำหรับการต่อรับสัญญาณ Wi-Fi หรือ Hotspot จากมือถือนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดียสอนแบบละเอียดเลยค่ะ ว่าเราจะติดตั้งยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราแกะกล่องกันออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีตัว HDMI แท่ง HDMI ตัวนี้เป็น hub นะคะสำหรับแปลงสัญญาณ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีสาย USB นะคะสำหรับไว้ต่อไฟนะคะภายด้านหลังของรถนะคะ วิธีก็แค่เสียบ หัวนะคะ Type C ตรงนี้เอาเข้าไป แล้วก็ตรง USB นะคะ ก็เสียบกับตรงบริเวณที่เรามีให้มานะคะ ตัว HDMI นะคะเขาจะมีชื่อบอกอยู่เนอะเราก็ติดตั้งเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะสำหรับตัว HDMI แล้วก็สำหรับสาย USB นะคะ เราก็จะรับสัญญาณไฟจากตัวรถแบบนี้เลยค่ะ เท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวิธีการเซตที่หน้าจอทำยังไงกันนะคะ หลังจากที่เราเสียบ hub รับนะคะ HDMI เข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อ USB เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอแถวกลางเราจะขึ้นแบบลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จะขึ้นก็รอเขารีเซ็ตสักครู่แล้วก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราทำตามวิธีขั้นตอนได้เลยค่ะ ก็จะใช้แค่รีโมทตัวเดียวนี้นะคะ ตามหน้าจอเขาให้เรากดแล้วปล่อยแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวรับสัญญาณเราก็ทำตามที่เขาแจ้งไปแบบนี้เลยค่ะ กดไปเรื่อยๆเลย ถ้าได้แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะ เสร็จปุ๊บเราสามารถเลือกภาษาได้เลยนะคะ ตรงนี้เดียก็จะเลือกเป็นภาษาไทยไว้ให้ลูกค้านะคะ เราใช้จอยสติ๊กตัวนี้เลือกหน้าจอได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกภูมิภาคนะคะ ตรงนี้เราก็เลือกเป็นไทยได้เลยค่ะ มีให้เลือกหลายประเทศมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่ ถนัดเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถตั้งเซตเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตตั้งเป็นภาษาไทยไว้ให้นะคะ จะใช้งานได้ง่ายกว่าค่ะ แล้วเราก็รอตามขั้นตอนสักครู่นะคะ อันนี้เราสามารถกดข้ามได้นะคะ ต้องการตั้งค่าวิธีทีวีด้วยโทรศัพท์ไหม อันนี้เดียข้ามได้เลยนะคะแต่ลูกค้าอยากจะตั้งก็กลับมาตั้งได้ค่ะ แล้วก็เลือกเครือข่าย Wi-Fi ของคุณนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าใช้บนรถนะคะ ขับเคลื่อนไปต่างจังหวัด หรือขับเคลื่อนอยู่บนถนน สามารถเลือกใช้กับเน็ตในมือถือเราได้นะคะ โดยการแชร์ Hotspot ขึ้นไปนะคะ ค่ะ จากที่เราต่อ HDMI ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอเขาก็จะให้เลือกนะคะ แล้วเราก็เข้าสามารถเลือกที่ Hotspot ที่เราแชร์มาได้เลยนะคะ ก็ต่อจากเน็ตมือถือได้เลยค่ะ แนะนำว่าให้ใช้ password ที่กดง่ายๆนะคะ อย่าตั้งเป็นตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวเวลาลูกค้าเลือกมันจะต้องสลับไปสลับมา อันนี้เดี๋ยวก็จะตั้งเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะคะ เวลา connect มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ connect กับสัญญาณ hotspot เรียบร้อยแล้วนะคะ สัญญาณ hotspot มือถือของเรานะคะ ถ้าเข้าได้แล้วลูกค้าท่านไหนที่มี password Google นะคะ หรือ Netflix สามารถเข้าได้เลย ถ้าไม่มีไม่ใช่ปัญหาค่ะ กดข้ามไปได้เราก็ใช้ Google ฟรีได้นะคะ ตรงนี้เราก็กดยอมรับไปนะคะ คลิกต่อไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำต่างๆนะคะ เราก็กดยอมรับทั้งหมดไปได้เลยนะคะ พอเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือหน้าจอที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เราใช้ตัวรีโมทตัวนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Netflix ถ้าลูกค้ามี Account Netflix อยู่สามารถเชื่อมต่อ Netflix บนรถได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะ แล้วก็ Prime Video ค่ะ หรือว่าเป็นพวก Google Play ต่างๆ ที่ลูกค้าเชื่อมต่อกับตัว Android ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดไว้ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ และนี่เราก็เข้ามาที่ตัว YouTube นะคะ เดี๋ยวลองให้ดูว่าเราสามารถเปิดได้เหมือนที่เราดูทีวีหรือคอมพิวเตอร์ที่บ้านเราเลยนะคะ ทั้งหมดก็สามารถขึ้นได้เลย แล้วก็ความแรงของอินเทอร์เน็ตก็ขึ้นอยู่กับทางมือถือเราด้วยนะคะ นี่เราก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ เราดูอยากดูหนังดูการ์ตูนฟังเพลงนะคะ เราเลือกได้หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่
หลังจากที่เราเลือกสัญญาณช่องที่เราอยากจะดูแล้วนะคะเราก็สามารถดูหนังบนรถฟังเพลงบนรถได้แบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปทานข้าวบ้านฉันนะ จะให้พี่ชายฉันทำกับข้าวให้กิน
ใช้แค่เพียงรีโมทอันเดียวเลยนะคะ
เก่งมากเก่งทุกอย่างเลยค่ะเป็นนักเลงด้วยค่ะ ชื่อเสียงก็โด่งดังมากเลยค่ะ ใครได้ยินชื่อก็ต้องกลัวกันหมดเลยค่ะ
พี่ชายชื่ออะไร
แดงใบต
ค่ะ หลังจากที่เราเลือกสัญญาณทั้งหมดได้แล้วนะคะ เสียงอาจจะยังไม่ออกลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ เราต้องมาตั้งค่าสัญญาณที่หน้าจอด้านหน้าก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเราอยู่ที่หน้าจอปกตินะคะ เลือกเข้าไปที่คำว่า Media ค่ะ แล้วก็เลือกจอแสดงผลด้านหลัง แค่นี้เองค่ะ เสียงก็จะดังทั้งคันแล้วนะคะ แค่นี้ก็สนุกตลอดการเดินทางได้แล้วค่ะ
คาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการเซตMi Stick นะคะสำหรับ Terra VL นะคะสำหรับคลิปหน้าอยากให้เดียสาธิต หรืออธิบายวิธีการติดตั้งอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาที่คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ